ไข่เหรอ
โอเคครับ
อ้าวก็ไข่ดาว
ไข่ดาว
อ๋อผมผมเรียกว่าผัดกะเพราอ่าโอเคโอเคผมเรียกว่าผัดกะเพราโอเคโอเค
เดี๋ยว
อ๋
ดาวไข่ก่อน
ไข่ก่อน
อ This is
อ๋อผมเรียกไข่ดาว
This is how to fry the egg at นายแหนะ
ดาวฝากกินฝากบ้าง
duck noodle or ใช่ไหม duck noodle โอเค
ไข่ไก่เปล่า
เอาสุกว่ะ
เอาไง
You grab the oil
เอาสุกไหม
ก็เอาครึ่งนึงอ่ะ
and put over the egg.
นี่ก็คือสุกฝั่งเดียวใช่ป่ะเพียวเซียวสุกฝั่งเดียวหรือว่าไง
โอ้ข้างล่างกรอบแล้วนะพี่ไหม้แล้วนะ
อ่าไม่
ถูกเลย
แล้วแต่แล้วแต่พี่อ่ะเอาแล้วแต่พี่มาเลยที่พี่ทอดมา
ไม่หรอก
ถูกสองฝั่งเลยผมว่าถูกเลย
เออ
อ่าสองฝั่งอ่าสองฝั่งมาเลยอ่ะ
เอาของฟัง
ขอขอสุกฝั่งเดียวก็แล้วกัน โอ้
ได้หมด
ได้หมดอ่ะผมขอฝั่งเดียว อ่ะเดี๋ยวรอดูผัดกะเพราต่อในคลิปเสร็จ
โอ้ย
สามฟอง พี่พี่ถามถามนิดนึงทำไม ร้านอยู่ลึกจังเลย
ฮะ
ที่มันแพง
<laughs>
แต่ร้านอยู่ลึกอย่างว่ามันได้ตรงนี้
นี่แน่นี่แน่อันนี้เขาจะเป็นคนดังที่ที่แนะนำที่ว่าเคยบอกว่าเดี๋ยวจะถ้าเขามีโอกาสจะพามา
ได้เหรอ
เนี่ย
ดูปอนปอนไหม
เมื่อกี้ไปตลาดมีคนมาทักเต็มเลย ไปอยู่นครปฐมตั้งนานไม่มีคนเคยทักเลยมีแต่คนอื่นทัก ของผมขอฝากอันนี้ของอู๋แล้วแต่นะ หน้าหลังเธอ ครับ
เหมือนว่าอะไรไปหายไม่หายไปเป็นหมื่น
เงียบเลยอะ
เพื่อเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยที่วิไลเงี้ย
โอเค เรียบร้อยครับ for
รอผัดกะเพรา
fry egg
เอาว่า
เติมพลังนิดนึง
ร้อนเนี่ยตั้งแต่เช้าตั้งแต่ร้อนไม่เสร็จ ก็ ไอ้นี่ไม่
ผัดกะเพราเป็ดนี่ใส่เครื่องในเป็ดด้วยไหม
ใช่แล้วแต่บางคนบอกว่าไม่กิน
คุณกินเครื่องในไหม
แล้วเต้กินให้หมด
บางคนบอกว่าไม่เอาเครื่องในเงี้ย
คุณกินเครื่องในป่ะ
ใส่ไปเลย
ใส่แล้วเอาพี่พี่จะกินอะไรพี่เอามาเลย
อย่างครึ่ง ครึ่งครึ่งเลย
เออใส่ไปเลย
เป็ดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเครื่องในห้าสิบ
เครื่องในห้าสิบ
ผมชอบกินเครื่องในเป็ด
บางคนบอกเขาไม่กิน
ลิขสิทธิ์มาแล้ว
บอกว่า
ฮะมาเหรอ
กินแล้วแต่
พี่ขอบขอบขอปิดเสียงก่อนได้ป่ะเดี๋ยวถ่ายติดปิดก่อนได้ป่ะ
เออไปก่อนลืมไป
เดี๋ยวมันมีเพลงอะไรเงี้ยมันจะถ่ายแล้วมัน
มีมีปัญหา
มันโดนลิขสิทธิ์
First you wait for the pan is hot and put the oil into the pan.
อยากให้ทำภาษาอังกฤษบ้างภาษาอังกฤษ
ผมก็ อาศัยเสียงของกูนะครับ ภาค
อ่า
เผื่อใครที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ
ก็
จะได้
ช่วยฟังหน่อยนะครับภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงแต่พยายามที่จะสื่อสารให้ทุกท่านที่เป็นชาวต่างชาติได้เข้าใจ
ดูได้
เจ้าของร้านมาแล้วที่เนี่ย
First bring eight to กระทะ
กระทะกระทะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
การทำกะเพราครับเป็นเนื้อเป็ดกับเครื่องในเป็ดส่วนวิธีการทำเดี๋ยวให้พี่เจ้าของร้านพูดแล้วก็ให้อุแปลเป็นภาษาอังกฤษเป็นซับไปพี่แกง
ตับ
ระวัง
ทำเองป่ะ
ทำเองระวังฉุดนะ
ทำเองนะ ลองฉุนนะโอเคครับครับพี่แกงอู่อะไรภาษาอังกฤษ
ก็ chili and garlic พี่
โอเคป่ะ
โขลกรวมกันใช่ไหมพี่เป็นกระเทียมกับพริก
จ้ะ
เอง ไหม
After that you put uh,
ไม่เป็นไรพี่ทนได้
duck meat and uh, duck liver. Put some water and น้ำตาล
จ้ะ
sugar
ดูรส
M S G optional black soy sauce นี่เป็น soy sauce I need the black black soy sauce oyster sauce นะพี่ก็พูดบ้างก็ได้โหช่วยกัน
พี่คันจมูกนะจะจาม
<laughs>
วันนี้ผมพามิสเตอร์ฮอสเซียคนดังใน ยูทูบ มานครปฐมครับเดี๋ยวเลี้ยงเองมื้อนี้เลี้ยงเลี้ยงบ่อยแต่ผมไปเชียงของผมกินไม่ยั้งครับผมบอก
And the last one
ไอ้ที่อื่นไงเราเลี้ยงมาไม่ต้องไปแพงที่เนี่ยไปครับผมจะไปพลาดเองนี่ชายไทยเรื่องเดียวที่ว่าผมที่บอกที่รถนะผมก็แกล้งหมดเลยตอน
basil.
ผักแห้งๆอ่ะ
นี้มาแล้วผมชอบทานเลย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ๋อ กะเพราเป็ดที่มิสเตอร์ฮอตเซียตามหาไม่รู้ว่าจะโดนใจหรือเปล่าแต่ถ้าไม่อร่อยนี่เจ้าของร้านไม่ออกครับตรงไปตรงมาเลยคนเริ่มมาแล้ว
สุดนะ
เอ๊ะอาหารใช้ได้ไหมเอาเปล่าพี่เอาเลยพี่ตั้งเลยผมผมเป็นปลาอยู่โอเคเรียบร้อย